สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาดูพลังงานความรักของคนโสด หรือว่าพลังงานของคนที่รอคอยเนื้อคู่ Soulmate กันนะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณในช่วงนี้ เป็นอย่างไรบ้าง Gratitude เขาอยากให้คุณไพ่อยากให้คุณรู้สึก grateful นะคะ รู้สึกขอบคุณกับสถานการณ์บางอย่าง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ หรือว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนาะ Be honest กำลังจะเกิด heart to heart conversations นะคะ มีการเปิดใจคุยกัน Express your love บางคนมีการติดต่อสื่อสารเข้ามานะคะ หรือว่ามีพลังงานบางอย่าง ที่จะติดต่อมาแล้วเหมือนจะให้คุณได้เปิดใจ เปิดเผย express ความรู้สึกออกมานะคะ บางคนคุณจะรู้สึกดี รู้สึกขอบคุณที่เกิดสถานการณ์ตรงนี้ขึ้น มาดูซิไพ่หมายถึงอะไร ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ไพ่มีอะไรอยากจะบอก ไพ่ทาโร่มีอะไรอยากจะบอก ราชาถือดาบ มีพลังงานของใครบางคนที่ดูตรงไปตรงมามากๆนะคะ ดู honest กับความรู้สึกนึกคิดของตัวเองกำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วจะเป็นพลังงานของคนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจที่จะเป็นตัวของตัวเอง สบายใจที่จะแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาไพ่ What to expect เป็นไพ่สี่เหรียญ พื้นฐานดวงเป็นไพ่เก้าไม้ บางคนพลังงานของคุณเองอาจจะมีพลังงานของคนที่เหมือนกล้าๆกลัวๆกับความรักความสัมพันธ์ หรือบางคนคนคนนี้วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้วไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ตรงไพ่ในตำแหน่งอดีตนะคะ บางคนคนคนนี้เข้ามาเริ่มต้นพูดคุยกับคุณบ้างแล้ว แต่คุณอาจจะมีพลังงานของบางคนที่รู้สึกกล้าๆกลัวๆสร้างกำแพงไม่ค่อยเปิดให้คนคนนี้เข้ามาในพื้นที่ของคุณสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองออกมาสักเท่าไหร่นะคะ พลังงานทางฝั่งคุณ เจ็ดดาบ The Fool บางคนรู้สึกไม่กล้า เสี่ยงกับความรักในครั้งนี้ไม่กล้าเปิดใจ ราชินีถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภนะคะ แต่ว่าที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยดูเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ดูเป็น commitment ที่หนักแน่นมั่นคงดีนะคะ คนคนนี้เขาก็ดูตรงไปตรงมากับความรู้สึกนึกคิดที่เขามี ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงอะค่ะ ราชาถือดาบคนเนี้ย มาดูสิ มาดูพลังงานของราชาถือดาบคนนี้ สามดาบ Strength ไพ่ของชาวราศีสิงห์นะคะ หกเหรียญ มีพลังงานที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ผ่านประสบการณ์ ความเจ็บปวดในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มา แล้วดูเหมือน ไม่รู้สึกว่าทางฝั่งเขามันสร้างความเข้มแข็ง สร้างความชัดเจนในมุมมองของความรักความสัมพันธ์ในชีวิตของเขา ทำให้เขาค่อนข้างที่จะชัดเจนกับเป้าหมาย กับการมีความรักความสัมพันธ์ ในครั้งใหม่ หมายถึงหลังจากที่ผ่านเรื่องราวความเจ็บปวด ผ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าของเขามาเนี่ยเนาะ ทำให้เขาชัดเจนและหนักแน่นกับ เป้าหมายของการมีใครสักคนในชีวิตมากๆอะค่ะ พลังงานของคนคนนี้จากประสบการณ์ที่เขาผ่านมา เหมือนเขาได้รับบทเรียนบางอย่างที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น ให้เขาเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเนี่ย พลังงานของคนคนนี้ไม่รู้สึกว่า คุณเชื่อคำพูดเขาได้ เขาเป็นพลังงานของคนที่ตรงไปตรงมามากๆ เนี่ยบางคนพลังงานของเขาเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว หรือว่าพลังงานของเขา วนเวียนอยู่ในดวงของคุณแล้วนะคะ เป็นพลังงานของคนที่จะทำให้คุณค่อยๆเปิดใจ กล้าที่จะเปิดใจ ความจริงใจ ความตรงไปตรงมาของเขาจะทำให้คุณรู้สึก ไม่รู้สึกว่าจะทำให้คุณกล้าที่จะ เปิดใจให้กับความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง กล้าที่จะเชื่อใจ ไม่รู้สึกว่าพลังงานของเขาค่อนข้างที่จะ ไม่รู้สิ มีความชัดเจน มีความสม่ำเสมอ ชัดเจนต่อความคิดความรู้สึกของตัวเอง แล้วเขาจะสม่ำเสมอจนทำให้คุณ เชื่อใจเชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ในตัวเขา กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในด้านบวกด้านลบที่มีต่อเขาที่มีต่อความสัมพันธ์นี้ เพราะเขาจะเป็นพลังงานของคนที่เข้าใจ พร้อมที่จะแก้ไขสถานการณ์ หรืออุปสรรคปัญหาที่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ ไม่หนีนะคะ เขาก็จะพูดในมุมมองของเขา หาตรงกลาง หาความเข้าใจให้เกิดขึ้นนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ราชากับราชินีถือถ้วยต้องการที่จะเข้าใจกันและกันนะคะ เขาหันหน้าเข้าหากัน What to expect มีพลังงานของคุณที่อาจจะต้อง work on something ในเรื่องของ อาจจะต้องมีการเรียนรู้ที่จะพัฒนาความรู้สึกที่จะเปิดอะค่ะ อันนี้เหมือนคุณปิดเหยียบปิดกั้นความรู้สึกเก็บเอาไว้ในพื้นที่ของตัวเอง ไพ่บอกให้ express your love นะคะ ให้เอามันออกมา <laughs> พื้นฐานดวง 10ขออภัยค่ะ เก้าไม้เนี่ยเป็นพลังงานที่คุณเปิดใจได้นะคะ กับคนคนนี้ เปิดความรู้สึกได้ เขาเป็นคนที่มีความยุติธรรม มีคนที่มีความคิดก้าวไกล มีประสบการณ์ เข้าอกเข้าใจ มีมุมมองก้าวไกลอะค่ะ The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษ ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันรู้สึกว่าเป็นพลังงานทางฝั่งคุณเองมากกว่าที่อาจจะเจอประสบการณ์น่ากลัวมา The Devil ไพ่ของชาวราศีมังกรเจอกับคนที่พูดจาไม่จริงใจไม่จริง ให้คำสัญญาลมๆแล้งๆ สิ่งที่เขาพูดคุณเชื่อเขาแต่เขากลับไม่ได้ทำจริงๆ จนทำให้ต่อให้คนนี้ซื่อตรงกับความคิดความรู้สึกกับคุณมากแค่ไหน บางคนก็อาจจะไม่กล้าที่จะเชื่อเนี่ยบางคนประสบการณ์บางอย่างความทรงจำบางอย่างในอดีตตามหลอกหลอนคุณไพ่ไม่อยากให้คุณเอาอดีตมาตัดสินพลังงานของคนใหม่นะคะ ไพ่อุปสรรคปัญหาเนี่ยไพ่ The Fool เป็นไพ่ของการ taking a leap of faith ลองเสี่ยงลองเปิดใจThe Star ไพ่ของชาวราศีกุม ถ้าคุณเลือกที่จะเปิดโอกาสให้กับความรักความสัมพันธ์แล้วอย่ากลัวนะคะ อย่ากลัวที่จะ เปิดเผยความรู้สึกของตัวเอง ความกลัวของตัวเอง แม้แต่ความกลัวของคุณเองก็เป็นอะไรที่ express มันออกมาให้คนคนนี้รับรู้ได้นะคะ ความรู้สึกกลัว ความรู้สึกระแวง ความรู้สึกไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ คุณสามารถบอกคนคนนี้ได้ ให้เข้าใจได้ว่าคุณผ่านอะไรมา ไม่รู้สึกว่าเนี่ยจะไพ่สามเหรียญเป็นไพ่ของทีมเวิร์กอะค่ะ ทำงานกันเป็นทีม จะพยายามเข้าใจมุมมองของกันและกัน มีความพยายามที่เท่าเทียมกัน ไพ่ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิก ไม่ว่าอดีตจะผ่านอะไรมาก็ตามยิ่งพูดถึงประสบการณ์ในอดีต จะยิ่งทำให้เข้าใจกันมากขึ้น ยิ่งพูดถึงความรู้สึก ของตัวเอง ยิ่งพูดถึงปมที่เจอมาเนี่ย จะยิ่งเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นจากพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ คนคนนี้จะค่อยๆทำความเข้าใจกับคุณ The Moon ไพ่ของชาวราศีมีน ไพ่ The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎ พยายามที่อย่าเก็บความรู้สึกของตัวเองเอาไว้นะคะ ไม่งั้นมันจะไปปิดกั้นการพัฒนาของความสัมพันธ์ที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า อย่าเก็บเอาไว้ The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภ ไพ่ สรุป ไพ่ของ Commitment จริงๆแล้วไม่รู้สึกว่าพลังงานของคุณ เป็นคนที่เหมือนเขาอะเป็นคนที่จริงๆแล้วคุณค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมา แล้วในอดีตคุณอาจจะไปเจอกับคนที่ไม่จริงใจ คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง คุณพูดอะไรคุณก็หมายความว่าอย่างนั้น คุณสัญญาอะไรไว้คุณจะทำได้ คุณจะทำให้เขาได้ แต่คุณอาจจะไปเจอกับพลังงานที่ตรงกันข้ามกับคุณมาเนี่ย แต่คนคนนี้มีพลังงานที่ไม่รู้สึกว่า มี heart to heart conversation เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่รู้สึกว่า ถ้าได้เปิดใจคุยกันจะเข้าใจตรงกันได้ง่ายมากๆ จะเข้าใจได้ง่ายมากๆ ขอแค่ให้กล้าที่จะเปิดใจ ถึงเรื่องราวที่อยู่ในใจ ถึงความรู้สึกที่อยู่ในใจ ความคิดที่อยู่ในหัว ได้มาเจอกันแล้วอะค่ะ บางคนอาจจะไปเจอกับพลังงานของคนที่พอคุณพูดอะไรอย่างตรงไปตรงมา เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองอาจตรงไปตรงมา อาจจะโดนว่ามาว่างี่เง่า ประสบการณ์ของคุณอาจจะโดนมาแบบนี้ทำให้ คุณไม่รู้ว่าคนคนนี้เขาจะมองคุณยังไง หรืออะไรแบบเนี้ย ราชินีถือดาบเนี่ยเป็นราชินีที่ตรงไปตรงมากับความคิด คำพูดของตัวเองเหมือนกัน เหมือน พูดอะไรออกไปแล้วก็จะรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเอง ไม่รู้สึกว่าคุณเจอกับคนที่ตรงอ่ะเป็นเหมือนคุณนะคะ เขาโปร่งใส สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาทำ คุณเห็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นนะคะ อย่าเอาประสบการณ์ในอดีตมาตัดสินงานของคนใหม่อะไรประมาณนี้ นะคะ มาดูไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติม ไพ่ Murky Thoughts นะคะ เป็นไพ่ Her Thoughts ให้สะท้อนความคิดของตัวเองออกมา ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ซื่อสัตย์ กับความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อเขา High Honors เขาคนนี้เป็นคนที่ให้เกียรติตัวเองมากพอที่จะไม่ทำสิ่งไม่ดีอะค่ะ เขาจะไม่ทำให้ตัวเอง เป็นคนที่แย่โดยการที่พูดอะไรแล้วไม่ทำ เป็นคนที่เขาให้เกียรติตัวเอง ทุกคนนึกภาพออกไหมคะ ไม่อธิบายเป็นคำที่สวยงามไม่ถูก เหมือนเขา จะไม่ ทำลายเกียรติตัวเองโดยการพูดอะไรแล้วไม่ทำ ไม่ทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเองอะค่ะ Sad news เนี่ยพลังงาน ทางความคิด คิดมาก ความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจเนี่ย ออกมาทางฝั่งของ feminine นะคะ Marriage ไพ่ของการแต่งงาน มี potential สูงมากๆนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ของ commitment ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถ้ากล้าที่จะเปิดใจคุยกัน จะไปต่อกันได้อย่างดีมากๆ ราชากับราชินีถือดาบ ความคิดตรงกัน ราชากับราชินีถือถ้วย ความรู้สึกตรงกัน นะคะ ไพ่คิวปิดมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติม Cupid says sorry งานของบางคนเป็นคนเก่าหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่คนเก่าเนี่ยมีพลังงานของคนที่ไม่ใช่คนเก่าคนนี้นะคะ มีพลังงานของคนที่ โชคชะตาอยากให้อภัย สถานการณ์ในอดีต ให้คุณให้อภัยตัวเอง ให้อภัย เรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต ทำความเข้าใจกับมันว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น บางคนอาจจะเกิดขึ้นด้วยความที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันกับคุณเนี่ย จบกันแล้วก็จบไปกับคนนั้นนะคะ พอมีคนใหม่เข้ามาให้เริ่มต้นใหม่ มองใหม่ มุมใหม่ บทเรียนบางส่วนที่ได้รับมาเอามาปรับใช้ แต่ว่าอย่าเอามาตัดสินความรักครั้งใหม่อะค่ะ Cupid recovers from love sickness นะคะจะได้มีการเยียวยารักษาบาดแผลจากเรื่องราว ความทุกข์ความเจ็บปวดเจ็บป่วยที่ได้รับจากความรักความสัมพันธ์ Cupid is best friends จะเป็นเหมือนเพื่อนคู่หูคู่คิดนะคะ ในทุกๆเรื่องในทุกๆด้าน มาดูซิไพ่ช่วงเวลา ในอีก 2-3 เดือนข้างหน้านะคะ rushing in กำลังพุ่งทะยานเข้ามาเลยนะคะกำลังเร่งรีบเดินทางเข้ามา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคาดหวังกับมันน้อยที่สุด when you least expect it <laughs> อ่ะโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานความรักของคนที่รอคอยเนื้อคู่ Soulmate ที่ขึ้นมาในวันนี้นะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย